สวัสดีครับ เอามื้อนี้สิมาผัดข้าวผัดรวมมิตร อ่าตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนๆใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนครับ อ่า ข้าวผัดรวมมิตร หลังจากนั้นใส่ไข่นะครับสองฟอง ไข่ไก่สองฟอง
มึงตายมึงตายเห็นอยู่ปฏิโต
ต้องตั้งกระทะให้ฮ้อนก่อนเด้อครับถ้ากระทะบ่ฮ้อนมันจะเข้าดิติดกระทะ อันนี้เป็นจานใหญ่นะครับ ข้าวผัดรวมมิตรจานใหญ่ ข้าวต้องไม่แฉะนะครับ
จะได้ซื้อโทรศัพท์ ซักผ้าบ่สวย
ผัดด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง อ่าเห็นบอกเขาที่บติดกระทะ แต่ว่านี่เป็นเป็นกระทะห้าง กระทะเล็กห้าง ใส่มาโดนแล้ว ตีเขาให้แตกเป็นเม็ดนะครับย่ายเป็นก้อน นี่ ตีข้าวให้แตก เห็นบ่ครับเขาที่บติดกระทะจังเม็ดเลย หลังจากนั้นก็จะใส่ปลาหมึกกุ้งแล้วก็เนื้อหมูลงไป อ่ารวมมิตรอยู่นี่ใส่ใส่เนื้อหมูน้ำด้วยครับมันจะมีเนื้อหมูปลาหมึกกุ้งอ่าถ้าเปลี่ยนทะเลก็เขาจะใส่แต่ปลาหมึกกับกุ้ง แต่อันนี้เป็นรวมมิตร เวลาผัดเข่าเขาจะเขาจะใส่เครื่องปรุงในเข่าด้วยครับอ่าถ้าใส่เครื่องปรุงในเข่าเวลาเขาผัดเข่าเขาสีดำเร็วเกินไป เกิดจากเครื่องปรุงอ่า เพราะฉะนั้นผัดเข่าตะก้อนจังปรุงผัดเข่าให้สุกตะก้อนจังค่อยปรุงครับ เอาวิธีสังเกตเขาสุกแบบใดแต่กล้องมาใกล้ๆให้มันได้ยินเสียงมันสิดังปอแปะปอแปะได้ครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยว อ่าสิดังปอแปะปอแปะแล้วก็ดีดเขาจะเคลื่อนตัวเออนี่ละมันสิดังแบบนี้ นี่คือเขาสุกแล้วอ่า หลังจากนั้นก็ผ่อนไฟลงนิดนึงครับ ผ่อนไฟลงตาลสองช้อนชาผงชูรส สองช้อนชาอ่าผัดให้เข้ากันนิดนึง อ่าได้ยินบ่ครับได้ยินเสียงเขาแตกบ่อ่าเขาสีดังป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ นี่ นี่ละเขาสีดังแบบนี้ ใส่ซอสฝาเขียวครับ ประมาณสองช้อน เอาเลี่ยงไฟขึ้นนิดนึง เวลาข้าวผัดรวมมิตร บางคนก็ดิผัดใส่เขาเราเอากุ้งเอาปลาหมึกไปโรยหน้าเขานะครับแต่ว่าอยู่นี่สิผัดใส่กันเลยเพื่อให้มันเข้าเข้ากับเครื่องปรุง ตบท้ายด้วยหอมซอยครับ อ่าผัดให้หอมซอยสลด เห็นไหมครับถ้ากระทะฮ้อนบดติดกระทะได้ครับนะอ่าเบิ่งเลยบดติดกระทะนี่ เขาสิดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้แหละ โอเคครับสุกแล้วลงจานกันเลยครับ ข้าวผัดรวมมิตรจานใหญ่ อ่ะเรียบร้อยครับ นี่แหละผัดกินข้าวกับผัดข้าวผัดรวมมิตรจานใหญ่ฉบับของเสือโหยร้านจอนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบล เยี่ยม